กระผมสวัสดีอีกแล้วครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับทุกท่าน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้ว เป็นแนวทาง หนึ่งสิงหาคม ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เราไปชมกันเลยใบนี้ก็เป็นแนวทาง Pimmy แนวทางดับสิบบน เบ่งปันดับสองเบ่งปันดับตัวเดียวสอง Pimmy เจ้าของแนวทางนะ แนวทางดับสิบบน ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับนะ ใบนี้ครับแนวทางสิบบนแบบสามตัว ท่านนี้ก็ แบ่งปันสามสี่หก สามสี่หก ก็ดับไปหลายเถียวก็ เหลือแค่สามสี่หก สามสี่หกเหลือสามตัว เป็นแนวทางสิบบน ก็ขอบคุณอย่างมากไปต่อกันเลยใบนี้ครับหลักร้อยชน หลักร้อยชนสองเที่ยวนะ ศูนย์หนึ่งสองสี่กับแปดเก้าศูนย์สาม สองเที่ยวชน สองเที่ยวชนศูนย์ สองเที่ยวชนศูนย์ ตัวเดียว แนวทางที่แล้วก็ชนสามชนสี่ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่ง ปานชน ศูนย์นะสองเที่ยว สองเที่ยวชนศูนย์ตัวเดียวขอบคุณมาก ไปต่อกันเลยใบนี้ครับ Pimmy แนวทางหน่วยบน ก็แบ่งปันศูนย์หนึ่ง สามห้าหก เจ็ดเก้าสอง ศูนย์หนึ่งสามห้าหกเจ็ด เก้าสอง แปดตัวครับท่านแบ่งปันแปดตัวเป็นแนวทาง หน่วยบนนะ Pimmy เจ้าของแนวทาง หน่วยบน ใบนี้ครับสุดที่สาม ก็แบ่งปันสามแถวโชนนะ สามแถวโชน ศูนย์หนึ่งสองสามหกเจ็ดแปด ศูนย์หนึ่งสองสามหกเจ็ดแปดนะ เจ็ดตัว เจ็ดตัวแนวทางหน่วยบน ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ สูตรที่สาม สูตรที่สามหน่วยบน เจ็ดตัวเป็นแนวทาง ต่อไปครับใบนี้ครับ แต้มรอสนอนะแต้มรอสนอแต้มร้อยสิบหน่วย ก็ แบ่งปันหกตัวหกแต้มนะ แนวทางที่ประพันธ์มาก็สรุปแล้วผ่าน แนวทางที่แล้วก็ผ่านแต้มสองนะ แนวทางใหม่นี้ครับก็ ก็แบ่งปันเต็มเต็มห้า เต็มหกเต็มเจ็ดเต็มแปดเต็มเก้าเต็มศูนย์นะ แบ่งปัน หกตัวหกเต็มแนวทางที่แล้วก็ผ่านเต็มสอง แนวทางที่แล้วก็ผ่านเต็มสอง แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันเต็มห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ก็ขอบคุณอย่างแรงเลยแนวทาง ที่แบ่งปันนะ ไปต่อกันเลยใบนี้ครับ ใบนี้ครับนิติจากปลาย แนวทางหน่วยโบนชูน แนวทางหน่วยโบนชูนสามเจ้านะสามเจ้าหนึ่งเจ้าสองเจ้าสามเจ้า ชูหนึ่งสามห้าเก้า ชูหนึ่งสามห้าเก้านะ สามเจ้าชน หลักหน่อย ก็ เป็นอีกหนึ่งแนวทางหลัก หลักหน่วยรวมชน ใบนี้ครับท่านเต็มล่างดับ เหลือเด่นเต็มล่าง ก็ รวมดับ แต้มสองแต้ม สามแต้มสี่แต้มห้าแต้มสามแต้มศูนย์แต้มสามแต้มหกแต้มเก้าแต้มห้า รวมดับแต้มศูนย์ แต้มสองแต้มสามแต้มสี่แต้มห้าแต้มหกแต้มเก้านะ ก็เหลือเด่นเต็มหนึ่งเต็มเจ็ดเต็มแปด ก็ดับเจ็ดตัวเจ็ดแต้มเหลือเด่นสามตัวสามแต้มนะ ก็ขอบคุณอย่างมากเลยแนวทาง ที่แบ่งปันอย่างเร็วเร็วทันใจ ไปต่อกันเลยใบนี้ครับมหาโชติ ม้ามืดมหาโชคเนาะแบ่งปันสามศูนย์แปด หกศูนย์แปดสามศูนย์เก้า หกศูนย์เก้า สามศูนย์แปดหกศูนย์แปดสามศูนย์เก้าหกศูนย์เก้า แบ่งปันสี่ชุดครับท่านผู้ชม มามืดเนาะเจ้าของแนวทาง ต่อไปครับนะ เฮงเฮงหลักร้อย เฮงเฮงหลักร้อยครับท่าน แนวทางที่แล้วก็ ก็หลุดนะ สี่ห้าหกเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งหลุดนะ แนวทางที่แล้วก็หลุดไปแนวทางใหม่นี้ครับ แบ่งปันหก เจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองสามนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันหกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองสาม เจ็ดตัวนะ แนวทางหลักร้อยแห่งแห่ง เราไปชมหลักสิบกันบ้าง หลักสิบ แนวทางที่แล้วก็ผ่านนะ แนวทางที่แล้วก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับแบ่งปันเจ็ดแบ่งปันแปด แบ่งปัน ศูนย์แบ่งปันหนึ่ง แบ่งปันสามแบ่งปันสี่แบ่งปันห้านะ เจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสามสี่ห้า เจ็ดตัวนะเจ็ดตัว แนวทางที่แล้วก็ผ่านนะหลักสี่พัน ผ่านสาม แนวทางใหม่นี้ครับก็แบ่งปันเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสามสี่ห้า ก็ขอบคุณอย่างมากเลยแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับใบนี้ก็เป็นแนวทางหลัก หลักหน่วยนะแห้งๆ เราไปชมกันเลยแนวทางที่แล้ว สรุปแล้วก็ผ่านนะ ผ่านหกหลักหน่วย แนวทางใหม่นี้ครับแบ่งปันสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าหนึ่ง แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหนึ่ง เจ็ดตัวนะแบ่งปันเจ็ดตัวแห่งๆ เจ้าของแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างแรงเลยไปต่อกันเลยใบนี้ครับ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางหลักหน่วยแบบ แปดตัวครับ แบ่งปันสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดศูนย์หนึ่ง แบ่งปันสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดศูนย์หนึ่งแปดตัวครับท่าน ก็มีหลุดบ้างครับนะมีหลุดบ้าง ต่อไปครับท่านผู้ชมหลักร้อย แบ่งปันดับหกกับเก้านะ ท่านนี้ก็แบ่งปัน ดับ หกดับเก้า ก็เหลือศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปด ก็เหลือศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดนะ ก็ดับสองตัว ดับสองตัวแล้วก็เหลือศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปด ขอบคุณอย่างมากครับนะ เราชมต่อการวิ่งล่างตัวเดียว ท่านนี้ แบ่งปันวิ่งเก้านะวิ่งเก้าตัวเดียว เป็นแนวทางครับท่าน ยังไงก็ขอบคุณมากครับ สำหรับข้อมูลที่ แบ่งปัน ต่อไปครับใบนี้ Pimmy สิบโบนแบบแปดตัว ก็แบ่งปันศูนย์ สอง ศูนย์สองสามสี่ ห้าเจ็ดหนึ่งหกนะ ศูนย์สองสามสี่ห้าเจ็ดหนึ่งหก ก็แบ่งปันแปดตัวเป็นแนวทาง Pimmy เจ้าของข้อมูลนะ ขอบคุณอย่างมากครับ ไปต่อกันเลย ใบนี้ครับท่านผู้ชม ใบนี้ก็เป็นแนวทางแต้มสองตัวล่างแบบแปดตัว แต้มสองตัวล่างแบบแปดตัว ส่วนนี้ก็เป็น แนวทางที่ผ่านมา สรุปแล้วก็ผ่าน ใบนี้ก็เป็นแนวทางท่านเทวดาสุดหล่อ แบ่งปันแต้มศูนย์ แต้มหนึ่ง แล้วก็แต้มสองแต้มสามแต้มหก แต้มเจ็ดแต้มแปดแต้มเก้าครับท่าน ก็แบ่งปัน ก็แบ่งปันนะ แบ่งปันเจ็ดตัวเจ็ดแต้มนะ เป็ดตัวเป็ดแต้มครับท่านขอบคุณมาก แนวทางที่แล้วก็พันแต้มสาม แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันแต้มศูนย์หนึ่งสองสามหกเจ็ดแปดเก้าขอบคุณมาก ต่อไปครับต่อไป ใบนี้ครับหน่วยบูนดับดับหน่วยบูนตัวเดียวสาม ท่านนี้ก็แบ่งปันแนวทางดับบูนตัวเดียวด้วยนะเป็นแนวทาง ดับดับสามนะดับหน่วยบนสาม ดับตัวเดียวก็เหลือเก้าตัวนะ ดับหนึ่งตัวก็เหลือเก้าตัวเหลือศูนย์หนึ่งสองสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าครับท่าน ก็เหลือศูนย์หนึ่งสองสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ แนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วเร็วทันใจ ใบนี้ครับแต้มมารวมสิบหน่วยนะแต้มมารวมสิบหน่วย ก็แบ่งปันเจ็ดตัวเจ็ดแต้มนะท่านนี้ ส่วนนี้ก็เป็นอดีตสรุปแล้วก็พัน ในท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันแต้มสามแต้มสี่แต้มห้าแต้มหกแต้มแปดแต้มเก้าแต้มศูนย์ ในท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันแต้มสามสี่ห้าหกแปดเก้าศูนย์นะ แนวทางที่แล้วก็ผ่านเต็มเก้า สาม สามหกก็ผ่านเต็มเก้านะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันเต็มสาม สี่ ห้า หก แปด เก้า ศูนย์ ต่อไปครับใบนี้ร้อยสิบหน่วย แบบสามตัว แปดศูนย์หนึ่ง แปดศูนย์หนึ่ง แนวทางที่แล้วหกแปดเก้าพันหก แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันแปดศูนย์หนึ่ง แปดศูนย์หนึ่งครับนะ สามตัวเป็นแนวทาง ไปต่อกันเลยใบนี้ครับเฮงเฮง ชุดเต็มล่าง โดยเต็มหนึ่งเต็มสามเต็มสี่เต็มห้าเต็มหกเต็มแปดนะ เต็มหนึ่งหนึ่งศูนย์สามแปดและก็เจ็ดสี่เก้าสอง เต็มสามสามศูนย์เก้าสี่หนึ่งสองสองหนึ่งแปดห้า เต็มสี่สองสองสามหนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้าห้า เต็มห้าหนึ่งสี่สามสองเจ็ดแปดแปดเจ็ด เต็มหกหนึ่งห้าสองสี่เก้าเจ็ดแปดแปด เต็มแปดหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งแปดศูนย์สามห้า เฮงเฮงเจ้าของข้อมูล ต่อไปครับชุมแพครับท่านผู้ชมใบนี้ แบ่งปันสองแถววิ่ง สิบหน่วย ก็แถวที่หนึ่งหกเจ็ดแถวที่สองก็หกเจ็ด แนวทางที่แล้วก็หลุดไปฝั่งขวาแปดเก้านะแต่ผ่านหนึ่งสองฝั่งซ้ายครบ แนวทางใหม่นี้ครับฝั่งซ้ายหกเจ็ดฝั่งขวาหกเจ็ดชูนหกกับเจ็ดนะ ก็แบ่งปันชูน หกเจ็ดและก็หกเจ็ดนะชูนหกกับเจ็ดนะ ก็ขอบคุณอีกหนึ่งแนวทางด้วยครับ ไปต่อกันเลยท่านผู้ชมใบนี้ครับหน่วยบุญชุน สองเจ้านี้รวมชุนหลักหน่วยใบนี้ซึ่งเป็นแนวทางที่แล้ว สรุปแล้วก็ผ่านนะ ผ่านหกนะ ผ่านหกหลักหน่วยชูน แนวทางที่แล้วชนสามตัวครับท่านนะชนสามตัวสามหกเก้าก็ ก็ผ่านหก แนวทางใหม่นี้ครับ เราก็ไปชมกัน แนวทางใหม่นี้ครับชูนที่สามห้าแปดเก้านะ ชูนสามห้าแปดเก้า สามห้าแปดเก้าชนสาม ชนสี่ตัวครับท่านผู้ชม ชนสี่ตัว สองเจ้านะสองเจ้ารวมชนนะหลักหน่วย แนวทางใหม่นี้ก็ รวมชนสาม ห้า แปด เก้านะชนสี่ตัว ชนสี่ตัว ขอบคุณอย่างแรงเลยต่อไปครับท่านผู้ชม ใบนี้ครับล่าง ท่านนี้ก็แบ่งปันคู่แปดคู่เก้านะ แปดศูนย์แปดสองแปดหนึ่งแปดหกแปดเก้า เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าเจ็ดนะท่าน ดึงแปดเก้าเนาะชอบแปดเก้า ก็ขอบคุณอย่างมากท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ อย่าลืมเป็นกำลังใจกำลังเจอกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับนะ ใบนี้ครับผีเสื้อเทวดาสิบล่างนะ แบ่งปันศูนย์สองสี่ ศูนย์สองสี่ แบ่งปันสามตัวเป็นแนวทางนะ ท่านผีเสื้อเทวดาเจ้าของ แนวทาง ใบนี้ครับดับล่างตัวเดียวเนาะ แบ่งปันดับห้าตัวเดียว แนวทางที่แล้วก็แบ่งปันดับห้า แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับห้านะ ก็ขอบคุณอย่างแรงเลยนะ ไปต่อกันเลยใบนี้ครับ แบ่งปันสี่สามหกเก้า และก็จับคู่สี่สามสี่หก หกเก้าเก้าหกนะ สี่สามหกเก้าสี่สามสี่หกหกเก้าเก้าหก ขอบคุณอย่างมากเลยแนวทางที่ แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ ใบนี้ครับชุมแพ จับชุด เป็กหนึ่งเก้าสอง เป็กหนึ่งเก้าสองสี่เป็กหนึ่งสี่เก้าสอง ก็รวมสี่ชุดนะเป็กหนึ่งเก้าสองสี่เป็กหนึ่งสี่เก้าสอง ก็แนวทาง จับ จับคู่สองตัว ต่อไปครับท่านผู้ชมใบนี้ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางแต้มรวมสิบหน่วยนะ ท่านนี้ก็แบ่งปันหลายแนวทางแต้มสิบหน่วย อดีตก็ผ่านแนวทางใหม่นี้ครับก็แบ่งปันแต้มเก้า เต็มหนึ่งเต็มสองเต็มสามเต็มหกเต็มเจ็ดเต็มแปด แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันแต้มเก้าเต็มหนึ่งเต็มสอง เต็มสามเต็มหกเต็มเจ็ดเต็มแปดนะ เจ็ดตัว เจ็ดตัวเจ็ดแต้ม แนวทางที่แล้วก็ผ่านแต้มเก้านะเต็มเก้าเนาะสามหก ผ่านแต้มเก้า แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันแต้มเก้าเต็มหนึ่งเต็มสองเต็มสามเต็มหกเต็มเจ็ดเต็มแปด ก็ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลที่แบ่งปัน ท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนครับท่าน เราเจอกันคลิปหน้าคลิปต่อไปคลิปนี้ก็ ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม